ถ้าพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์ทุกคนก็คงต้องไม่พลาดไปที่แห่งนี้ Jungfraujoch หรือ Top of Europe เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่นี่ตั้งอยู่บนสันเขาที่เชื่อมระหว่างยอดเขา Jungfrau และยอดเขามอนในเทือกเขาแอลป์เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งมรดกโลกของยูเนสโก สามารถเดินทางได้ด้วยกระเช้าไฟฟ้าไอเกอร์เอ็กซ์เพรสซึ่งใช้เวลาเพียง 15 นาทีไปยังสถานีไอเกอร์เกเชอร์จากสถานีไอเกอร์เกเชอร์ต่อรถไฟฟันเฟืองไปประมาณอีก 26 นาทีก็จะถึงสถานี Jungfrau แล้ว สภาพอากาศด้านบนจะเป็นหิมะและน้ำแข็งปกคลุมตลอดทั้งปี อากาศจะหนาวเย็นอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ-7 องศา ด้านบนจะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Snow Fun Park จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับหิมะให้เล่น เช่นการเลื่อนหิมะ Jungfrau Plateau ลานหิมะกลางแจ้งที่สามารถออกไปสัมผัสหิมะและถ่ายรูปได้อย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมี Ice Palace หรือวังน้ำแข็งที่เป็นจุดเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ของ Jungfrau และการแกะสลักของน้ำแข็งเป็นรูปต่างๆ ขึ้นชื่อว่า Top of Europe ทุกคนที่ไปสวิตเซอร์แลนด์ต้องไม่พลาดจุดนี้แล้วไปกันจ้า